สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์โตโยต้าหน้าแหลมทะเบียนกไก่ททหาร เก้าสี่แปดศูนย์ ปทุมธานีนะครับ คันนี้สีทำมาใหม่นะครับ เป็นสีเทาลัมโบนะครับ ก็ยังสวยดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งาน ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก Equip สองชิ้นนะครับ ขอบ สิบหก Japan แท้นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ ท่อ Pipewerks นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แพหลังของ Toyota Crown เบรกหน้าสอง pot ของ SkyLine นะครับ พาเดินชมดูด้านในนะครับ พวงมาลัย Momo นะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ เบาะเป็นเบาะแต่งของ Impreza นะครับ เป็นผ้ากระสอบตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ชมนะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ แอร์เย็นหนาวมากเลยครับคันนี้ มีค้ำโช้คหน้าด้วยนะครับ ติดสติ๊กเกอร์คัสโก้ไว้นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบเลยครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่ดูครับ แอร์หนาวเลยนะครับ รถอยู่ปทุมธานีแถวลาดหลุมแก้วนะครับ ช่วงล่างโช้คหน้าเป็นสตรัทปรับเกลียวนะครับ ขับดีเลยครับทำความเร็วได้ดีเลยนะครับ ถ้าชอบรถซิ่งรถแรงติดต่อได้นะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถทำมาพร้อมใช้เลยครับ พร้อมซิ่งเลยครับ ภาษีหกสามเพิ่งขาดไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ